ทำให้อกของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นจริงๆ มันเห็นผลลัพธ์ บางคนนี่ก็คือแบบอึ้งมากว่ามันใหญ่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีค่ะ ชื่อติติ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบหก ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อชินครับ ทำเป็นอาชีพบาร์เทนเดอร์ครับ
วันนี้นะคะติก็เลยมีโอกาสที่จะได้มาบอกกับเพื่อนๆนะคะ ที่มีขนาดหน้าอกเล็กแบนหรือสำหรับใครนะคะที่หน้าอกใหญ่อยู่แล้ว แต่มันหย่อนคล้อยไม่กระชับ หรือใครนะคะที่ทำหน้าอกมา แล้วมันก็จะเกิดเป็นพังผืดใช่ไหมหรือจะเป็นเพื่อนๆสาวสองนะคะ ตีอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้ซาบิล่ามากๆเลยค่ะ อย่าคิดว่าเราไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้เจอผู้คนนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีหน้าอกใหญ่ๆสวยๆก็ได้นะคะ เพราะเราเนี่ยอยู่กับแฟนใช่ไหมเราเห็นกันทุกวันบางทีผู้ชายเขาคิดว่าเอ้ย อกเราเล็ก แต่ก็ไม่ได้บอก แต่โชคดีนะคะที่เจอซาบิล่าใช้มาแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็รับรู้ได้เลยว่าเออหน้าอกมันขยายใหญ่ขึ้น นี่ขนาดแอบทานะคะเนี่ย ถ้าวันไหนแบบว่างๆก็มาช่วยทาให้หน่อยนะ
<laughs> เหรือ
ซาบิล่าแค่ทาก็ดูม
ดุมจริงครับ